เอ่อทุกอย่างมันตอนนี้ไม่แน่นอนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่ามีรายงานล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดครับมีแววจะจริงจังกับดีลของเอ็มบัปเป้มากยิ่งขึ้นครับเผลอๆต้นเดือนหน้าเลยก็ได้คือตอนนี้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดครับอาจจะเข้าไปเจรจาเพื่อดึงเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมแบบจริงจังครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ก็คือเดือนหน้านะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น อย่างโรดิโก ฟราเอสครับบอกว่ากระแสข่าวย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ตอนนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงและเป็นเรื่องที่แฟนบอลให้ความสนใจมากๆหลังจากที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้เดินทางไปเก็บตัวที่เอเชียกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกรณีนี้สืบเนื่องจากการที่เอ็มบัปเป้ครับปฏิเสธไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมทำให้บอร์ดบริหารของเปแอสเชไม่พอใจอย่างมากและจัดการหาทางปล่อยเอ็มบัปเป้ออกจากทีมทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะแค่เหลือสัญญาปีเดียวแม้ท่าทีของเรอัลมาดริดครับอยากคว้าเอ็มบัปเป้แบบไม่มีค่าตัวช่วงกลางปีหน้ามากกว่าแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับรายงานก็บอกว่าเรอัลมาดริดอาจจะเดินหน้าแบบจริงจังทันทีในต้นเดือนสิงหาคมนี้ก็คือเดือนหน้านะครับอาจจะเดินหน้าทันทีเขาบอกอย่างนี้นะครับ รายงานข่าวจากโรดิโก ฟาเอสครับนักข่าวคนนี้ก็บอกว่าเรอัลมาดริดซึ่งตอนนี้เดินทางไปเก็บตัวที่สหรัฐอเมริกากำลังวางแผนเข้าหาเอ็มบัปเป้อย่างจริงจังนะครับวงเล็บเลยอย่างจริงจังคาดว่าช่วงเวลาสำคัญจะเกิดขึ้นประมาณต้นเดือนหน้าและทางเรอัลมาดริดอยากให้เรื่องนี้ลุล่วงโดยเร็วก่อนที่จะส่งชื่อให้ทางลาลิก้าหรืออยากให้สำเร็จก่อนที่เวทีลาลิก้าสเปนจะเปิดตัวฤดูกาลใหม่ในอีกสองสัปดาห์ต่อจากนี้ไป เรอัลมาดริดเตรียมสัญญายาวถึงกลางปี สองพันยี่สิบเก้า ให้กับเอ็มบัปเป้ครับซึ่งพร้อมย้ายไปเล่นในถิ่นซานติโกเบร์นาเบวแต่ปัญหาสำคัญคือต้องไปหารือกับปารีสแซงต์แชร์แมงสักก่อนนะครับโอ้โหต้องมาตามครับเผลอๆเรอัลมาดริดอาจจะจริงจังกับเอ็มบัปเป้เลยในต้นเดือนหน้านี้นะครับไม่แน่ไม่นอนอาจจะไม่รอถึงช่วงกลางปีหน้าก็ได้นะครับอาจจะเอาเลยนะมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับทุกคนมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะจะไปให้วัยรุ่น